แอม ไหน
ครับสวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับ วันนี้มาแล้วตามคำเรียกร้องอ้าวลุงแกะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ไม่ได้เจอกันอีกหลายเดือน
สบายดี
วันนี้มีของดีอะไรแบ่ง FC อีก
ก็มีนก
นกฝึก
เอาไปฝึกเอง
เมื่อวานได้ข่าวว่าหมานกี่แต้มลุง
5 แต้มวาน
5 แต้ม เจ้าอะไรนะเจ้าปลาเนาะ
เจ้าปลาจัดไป
5 แต้มช่วงนี้ลุงแกะหมานนะครับ
ก็แบ่งให้ลุงลาไปแล้ว2
วันนั้นก็3เนาะไอ้เขื่อนออกไป3ใช่ไหม
ไอ้เขื่อนได้4 วันหลังได้ 3
4 โอ้ วันหลังได้3เป็น7ออก2ครั้งได้7ตัว
ออก2 ครั้งได้7 ตัว
นี่ครับ
นี่แหละตัวนี้ที่จะแบ่งให้ซีตัว
นกฝึกตอนตัวนี้เสียงไหนครับลุง
เสียงกลางเสียงเพราะมาก
เสียงกลางกุกเดียว
ปุกเดียวคลม
คารมโอเคเดี๋ยว
ขันทั้งวัน
ขันทั้งวันมันขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นแล้ว
นกกำลังกลุ่ม
นกกำลังกลุ่มเอานกมาจดนั่นมันคูแล้วเริ่มคูแล้ว
โอเคตัวนี้ตัวที่1 มีไม่มากนะมีตัว 2ตัว
ตัวที่หนึ่ง มีไม่มากมีแบ่งแค่2 ตัว แล้ว
ตัดใจแบ่งเนาะปกติก็ไม่อยากแบ่งอยู่แล้วเนาะลุง
มันแบบ
อันนี้ก็เป็นนกใหม่ขึ้นไว้
ตัวนี้ก็เป็นนกฝึกนกไปฝึกเอาขึ้นแล้วเป็นเสียงกลางไปหาใหญ่
<laughs> ตัวไหนครับ
นุ่น
อ๋อตัวนู้นแกเอาแขวนต้นไม้ไปละ
เห็นไหม แต่ต้นไม้ไว้แล้ว
กุกเดียวเหมือนกันตัวนี้เสียงกลางเพราะ
กุกเดียวเสียงใหญ่
คารมแต่เดี๋ยวมาจดดูอีกทีนึงเนาะเผื่อมันคูให้ได้ชมเพราะว่ามันแปลกหน้า
ลม
อันนี้เสียงกลางไปใหญ่กุกเดียวคารม
คารมไอ้ตัวนี้มัน
โอ้โห
มีเส้นสอเยอะเลยตัวนี้
นกเซียนสอนะครับ
ตัวเนี้ยมันเป็นนกมงคลไปด้วยเนี่ยเส้นสอเยอะเต็มตัวไปหมดเลย
สนับแน่นตึ๊บเนาะลุงเนาะโอ้ตื่นผมดูครับดูครับลาย
แน่นตึ๊บ
ตัวก็โอเคเนาะอู้เซียนสอลุง
เส้นสอเต็มไปหมดเลย
เต็มอกเลยชัดเจน
เต็มอกเลยชัดเจนเนี่ย เสียงกลางไม่หาใหญ่คารม
คารมมีขัดหนุนครบ โอ้ลาย สวย นกกลุ่มแล้วขันทั้งวัน
แต่ลุงยังไม่ได้ใส่พะเนียด
แค่ยังไม่ได้ใส่พะเนียดเนาะนกมาหลายตัวเนาะลุงเนาะก็
นกมันเยอะ
ช่วงนี้เอานกเก่าไปเก็บ เฉลยมา ขึ้นไว้ก่อนเนาะลุงเนาะ
ไปเก็บไอ้เฉลยที
ตัวนี้เฉลยตัวไหนลุงไอปลาเลยเขื่อน
่ ทีนี้เฉลยไอ้ปลาไอ้ทีนี้ที่เราได้มาจากยาวีที่ว่า
โอ้
ไปกับพวกไอ้แบงค์
โอ้มีเซียนสอตัวนี้
ที่ว่าลุงบอกว่าตอนนั้นที่เองบอกว่าขอแบ่งได้ไหมบอกเดี๋ยวให้มันขึ้นก่อนเดี๋ยวจะแบ่งให้
นี่ครับนี่ครับ
มันเริ่มขึ้นตอนนี้มันเริ่มขึ้นแล้ว
โอ้เซียนสอสวยมากดูลาย
สวยมากสนับปีก
นี่นะครับนกคัดไม่ดีก็คือไม่เอาไว้เลยเนาะลุงเนาะ
คือ
นี่เซียนสอมีเห็นอยู่ เอาซ้ายปีกซ้ายหน่อย โอ้ขามเคิมดีเนาะ
ขาม
นี่ครับนกสายภูเขาไม่ต้องดูหางครับให้ดูแค่สนับปีก <laughs>
หางไม่ต้องดูนะ ปีก ดูลายคอสวยสวยมากเสียงดีเสียงเพราะ
นี่เอาตัดใจแบ่งที่แรกจะไม่แบ่งเนาะคนอื่นมาก็ไม่แบ่งเนาะเข้ามา
ไม่แบ่งไม่คือก็แบ่งให้แต่นกที่ใหม่ๆไปอ่ะมัน
ตัวนี้ตัวที่สอง อู้ปีกกระชิดดีเนาะลุงเนาะ
ปีกชิด ปีกชิด
ปีกชิดมากตัวนี้นะครับ
ชิดมากสนับปีกสวยมาก
ขันทั้งวันคู่เนี้ย
เส้นสอขันทั้งวันเจอนกใหม่นก
ลุงเดี๋ยวลองเอามาตั้งตรงนี้ลองเทียบดูเผื่อไอ้นั่นมันคูเดี๋ยวดูลายตัวนี้กันเนาะ อันนี้ก็เป็นนกใหม่นะครับพี่น้องรอให้มันขึ้นดีๆก่อน
นกใหม่หมดเนี่ย
เดี๋ยวจัดให้เนาะใจเย็นๆ
เดี๋ยวลุงจะเอาตัวมาลองจดให้ดู
เดี๋ยวดูลายเดี๋ยวลุงยก
วันนั้นลุงเอามาจดมันครู
ตัวนี้เสียงกลางหนึ่งกุก
เสียงกลางจริงๆตัวนี้เสียงกลางเพราะ
เดี๋ยวรอฟังลุงเกะจะมาจดให้ดูมันจะคูหรือเปล่า
เดี๋ยว ลุงจะจดให้ดู
เกะว่ามันจดคูอยู่ว่างั้น
ตัวนี้มันจดครูแล้ว
ปกติไม่ค่อยได้จดให้ชมง่ายๆเนาะลุงเนาะ
แต่ตัวเนี้ยเพราะว่ามันขันบ่อยที่แรกว่าจะเอาใส่พะเนียดนั่นน่ะ
<laughs> เอาลองดูสิ
ลองดูดิ
ไม่คูไม่เป็นไรนะลุงมันตื่นผม <laughs> เอาเดี๋ยวให้ดูชมลาย เดี๋ยวแดดส่องไหม ชมลายก่อนนะครับโอ้โห สองตัวนี้คือให้ของดีทั้งคู่เนาะลุงเนาะไม่ดีก็คือ ไม่ให้ไป
ไม่ให้ไป
นี่นะครับเสียงกลางเพราะ นกขึ้นแล้วเนาะขันทั้งวัน
นกขึ้นขันทั้งวันเจอ
รอเอา มันกลุ่มแล้วนกกลุ่มแล้วนกขึ้นแล้วพูดง่ายๆบางพื้นที่เรียกไม่เหมือนกัน
นกกลุ่มแล้ว ถ้าไปเอาเข้าไปปุ๊บไปเข้ากับหน้ากับตาเราปุ๊บก็หัดใส่พะเนียดได้เลย
ก็ฝึกได้เลย นี่ครับนกอายุดีแล้วนะครับปีกขึ้นแล้วนะลุงเนาะ อายุโอ้โหสนับปีกตัวนี้เสียงกลาง
เสียงกลางเลยเพราะ
โป่งๆเพราะเสียงเพราะ คือเพราะเนาะลุงแกเนาะไม่
ก็คือบอกว่าเพราะ
เดี๋ยว
เป็นนกที่ว่าไม่ดุแล้วก็ไม่เร่งจนเกินไปเวลาเรียก
มันมีอ่อยมีหนักมีเบา
ใช่
ตัวนี้นะ
เสียงอ่อยเปมีหนักมีเบา
เฉลยตัวไหนครับตัวนี้
เฉลยของไอ้ป้าหมด พวกเนี้ยเพราะว่า
ส่วนมากจะเป็นของ พ่อเจ้าปลาออกบ่อยกว่าเนาะ
ใช่
ดูครับสนับปีกโอ้ย
เราเป็นนกสวยเป็นนกเทาด้วยเนี่ย
สาม เป็นนก ส้มเกมเทาๆนะ
เทาออกเทาๆหน่อย
นี่สีนี้ครับเขาเล่นกัน
เขาเล่นกัน
นี่นะครับกุกเดียวทั้งคู่เนาะวันนี้
ถูกเจอทั้งคู่
มีคู่นี้เดี๋ยวลุงเอาตัวนั้นมาตั้งคู่กัน FC ได้ไม่หลง <laughs> อันนี้นกกำลังขึ้นใหม่ๆหางก็ปุ้นๆอย่างนี้แหละครับนกสายภูเขาพี่น้อง
ไม่มีสวยนะบอก
ไม่มีสวยสวยดูแต่สนับปีกหางไม่ต้องดูนะครับ นี่ครับโอ้มันก็นิ่งประมาณนี้แหละครับดูครับ สนับ
ตัวเนี้ยที่จริง
แกจะไม่แบ่งอยู่นะครับทีแรก
ลุงก็อยากจะ เก็บไว้เหมือนกันเนี่ย
อยากจะเก็บ
ไอ้เส้นสอเนี่ยแต่มันก็อย่างว่าเนี่ย
<laughs> FC อยากได้เนาะน้องลุงแกะใครไว้ก็คือได้ไปนะครับ
ก็แบ่งให้แต่ของดีๆไปให้
ใช่ครับ คนมาถามซื้อเยอะอยู่เนาะลุงแกะเนาะ
แล้วก็ ใช่
แต่ ไม่ค่อยให้เขา <laughs> นี่นะครับเอาคู่นี้ เอาไปฝึกกันเอาเองกุกเดียวทั้งคู่แต่ตัวนี้จะเสียงกลางไปหาใหญ่เนาะ
ตัวนี้เสียงกลางไม่หาใหญ่เลย
ไม่เป็นไรตัวนี้ก็คูขันทั้งวันละ
หูขันนั่นเลย
แต่นกไม่ค่อยไม่จดเลยนกไม่เอาจดเลยนะครับนกลุงแกะผมบอกก่อนตัวนี้ขาใหญ่
นกไม่เคยจด
นะครับ
เส้นโสเยอะตัวเนี้ย
ตัวนี้มีเสี้ยนสอ เอาตัวนี้คารมทั้งคู่
กระลมทั้งคู่
มีขัดมีหนุน
มีขัดมีหนุน
จะคารมหนาไหมลุงคารม
ไม่หนาไม่หนา
คารมกลางๆเนาะ
กลางๆมีทุกตัว
แต่ถ้าเล่นไปนี่
ก็ไม่
เหมือนเจ้าเขื่อนเนาะ
เหมือนไอ้เคลื่อนอ่ะที่แรกมีไม่เยอะ มีคำสองคำเนี่ยนี่โอ้โหพอเล่นไปนานๆหลายปีเข้านี้
พอ <laughs> ลูกผสมเรียกพี่เลยเนาะ
ปล่อยออกมาหมดเลยนี่ก็เหมือนกัน
<laughs> นี่ครับที่ผมบอกนกภูเขามันจะค่อยๆปล่อยคารมไปนะครับยิ่งเก่งยิ่งมีคารมเยอะ
ใช่
มันเป็น ยังไงบอกไม่ถูกเนาะนกสายของเราเนี่ยเนาะลุงเนาะ
ใช่
มันจะเป็นสไตล์นี้นะครับตัวนี้เส้นสอ
สไตล์นี้ เส้นสอเยอะตัวนี้สนับปีก
แน่นทั้งคู่ทั้งคู่ตัวนี้ก็หนา
หนาตึ๊บ ทั้งคู่
สวย
สวย
ชอบทั้งคู่ครับวันนี้ลุงแบ่งของดี เข้ามาตัวนี้ที่แรกจะไม่แบ่งเนาะคู่เนี้ยจะเอาเก็บไว้
ว่าจะเก็บไว้ทีนี้ก็อดแบ่งไม่ได้
ก็เล่นนกเก่าไป <laughs> อันนี้ก็แบ่ง FC ไปฝึกสักตัวสองตัวเอา นกแกฝึกมันก็อย่างเงี้ยครับเอาแขวนไว้เนาะ บางตัวอีแหลวก็มากินถึงบ้าน <laughs> นี่นะครับ
เห็นไหมพอไปเข้าหน้ากับเองแล้วก็เห็นเริ่มไม่โดดแล้ว
ไม่โดดแล้วครับเพราะว่านกอายุมันดีแล้วครับพี่น้องไปแป๊บเดียว
ไม่รอให้เข้าหน้าเข้าตาก็
นี่นะครับโอ้ลายสวย
ทุกตัวสวยทุกตัวเพราะว่า
ครับ ไม่ดีก็คือ
ลุงคัดไม่เอามาเลย
ครับ
คือไม่ต่อไม่ไปต่อเลยไง
เมื่อวานนี้หมาน5 แต้มเนาะเฉลยเจ้าป่า
เจ้าปลา
อันนี้ก็เฉลยเจ้าป่านะครับในบ้านนี้ใช่หมดแล้วครับเนี่ย
เพราะว่า
ห้อยๆอยู่เนี่ย
ที่เลื้อยเขื่อนมานั้นก็แบ่ง FC ไปหมดเพราะว่าเขา จะมาแบ่งไอ้พวกนกแบบนี้แต่ลุงก็เลย ให้ตัดสินใจให้นกใหม่ไป
อุ้ยตัวนี้ลายดำดี ตัวนี้สวยทั้งคู่
สวยมาก
ไม่มีที่ติครับ นกปีกชิดดีทั้งคู่ด้วยนะ
ปีกชิด
โอเคนี่ครับลุงแกะ FC คิดถึงโทรมาก็หาลุงแกะลุงแกะก็ผมก็เลยโทรมา พอมีแบ่งให้ได้สักตัวสองตัวไหมน้อง
ใช่
<laughs> FC คิดถึง นี่นะครับก็เอามาหาแล้ว โอ้โหไม่ได้เจอกันหลายเดือนแล้วเนาะลุงตั้งแต่นกมาหาชุดนั้น
สงกรานต์แล้วมั้ง
สงกรานต์
ปีใหม่
สงกรานต์ 2-3 เดือนได้ละ
หลายเดือนอยู่
ก็ตอนนั้นนกพวกนี้ก็ อายุยังไม่ถึงดีก็เลยยังไม่เปิดเนาะตัวนี้เสี้ยนสอ
ไม่ถึง เพราะว่ายังไม่ทันกลุ่ม ตอนนี้มันเริ่มกลุ่มขึ้นมาหมด
มันกลุ่มแล้วใครชอบนกแบบนี้เอาไปฝึกอยากฝึกพุ่มฝึกต้นเนาะฝึกสายไฟถ้าสายกรุงเทพก็ถ้าติดนกแป๊บเดียวเนี่ย
แล้ว ติดไฟเก่ง
เก่ง แต่ของเรานี่มันเล่นต้นเนาะไม้หนึ่งก็
ใช่
วันหนึ่งก็3 ไม้4ไม้เป็นอย่างมากเต็มที่เพราะว่าไม้ก็กวยบางทีหาไม้กันได้ต่อแค่ไม้เดียวแค่นั้นแหละ
เต็มที่ ใช่
แต่สายกรุงเทพนี่โอ้โห ขึ้นได้เสาต่อเสาเลย
แต่นก ที่ กลุ่มนี้ไม่ต้องกลัวนะถ้าเล่นได้เล่นได้ทั้งวันเพราะว่านกอ่ะมัน
อึด
ลุงจะต่อได้ประมาณเที่ยงประมาณบ่ายเพราะว่ามันขันมาตลอดพวกเนี้ย
นี่นะครับการคัดนกนอนต่อแล้วตัวหนึ่งกว่าจะติด
การคัดนกอ่ะ ประมาณชั่วโมงบางตัวเป็นชั่วโมง
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามาแล้วติดเลยนะครับไม่ใช่นกสายเมืองนะครับ
ไม่ใช่
<laughs> บางทีมาแล้วโอ้โหยืนเฝ้าอีกเนาะลุงเนาะ
ใช่
ต้องนกต่อนี่ก็ต้องสุดยอดแหละ
นกต่อต้อง
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาให้ชมนกต่อลุงแก่เนาะเดี๋ยวมาทำคลิปกันเนาะแต่ไม่แบ่งก็คือไม่มีไอ้นกพวกนี้เลยนะครับ
ไม่มี
คู่นี้คือแบ่งไม่ได้นกต่อลุงแกะเพราะว่านกคู่บารมีก็พูดได้เนาะเจ้าปลากับเจ้าเขื่อนนี่นะครับ
ใช่ใช่
ก็พอมี ได้เฉลยมาก็เอามาเลี้ยงไว้ให้ได้อายุก็แบ่ง FC ไป
ก็เมื่อวานนี้ลุง ก็ลุงลาก็จะมาขอแบ่งของก็เลยบอกโอ้ก็แกไปเอาไม่ได้
<laughs> แล้วลุงมืดได้ไหมเมื่อวาน
ยังไม่เจอกันเลย
โอ้ได้ลุงได้ห้าคนเดียวได้5 ตัวเนาะ
ห้าตัว
หมานคนเดียว
หมานคนเดียวเพราะว่า
โอ้
พอไปเห็นไว้แล้วไอ้เขื่อนเอาไม่ได้
จัดตั้งแต่กี่โมงไปตั้งแต่กี่โมงออกบ้าน
ประมาณ 7 โมงวันนี้ถึงป่าแล้ว
7 โมง
7 โมงไปหา 5 โมง
8 โมงขึ้นนก
8 โมงขึ้นนก
5 โมงเย็นกลับ
กลับ
5 แต้มนะครับสายภูเขานะครับ
สายภูเขา
ลุงแกะสายภูเขา <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับสายป่าสายโคกสายภูเขา5 แต้มนี่ก็ถือว่าสุดยอดไหมลุง
ก็ตั้งแต่เล่นมาก็มีปีเนี้ย ที่ 4 5 4 5ตลอดทุกปีก็มี3เต็มที่
หมัน ปีนี้นกลุงแกะท็อปนะครับท็อปหน่อย ช่วงนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้ออก <laughs> เอาสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นอนมาเยี่ยมหาลุงแกะไม่ได้เจอกันนานก็ ลุงแกะก็จะ มอบของดีให้2 ตัวเนาะวันนี้
ดีทั้งคู่
ดีทั้งคู่ เพราะไม่ดีก็คือไม่เอาไว้
ไม่ดีก็คือ
ดูครับปีกชิดๆนะครับ
ไม่เอาไว้เลย
เอาครับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับลุงแกะกับนกฝึก2 ตัวเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ก็จะ ขอลา FC ไปเพียงแค่นี้ครับลุงแกะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โชคดีครับ
โชคดีครับผม